สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว ก้าวไกลอัดวิษณุ วันนี้มีอำนาจชี้นิ้วตามใจ กรณีพรรคเพื่อไทยยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้วินิจฉัยกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พักอาศัยในบ้านพักข้าราชการ กรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ขัดรัฐธรรมนูญ และมีผลให้ต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่นั้น ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไปเรียบร้อยแล้วว่า ไม่เป็นการขัดรัฐธรรมนูญ และไม่ขัดจริยธรรม ในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติ ยกแง่มุมทางกฎหมายยื่นร้องต่อคณะกรรมาธิการ หรือกมธ.ป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรให้ตรวจสอบ ทำให้นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี มือกฎหมายของรัฐบาล ต้องออกมาชี้แจงอีกครั้ง เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคมว่า เรื่องนี้เมื่อมีคำวินิจฉัยออกมาถือว่าจบแล้ว แต่ใครจะร้องก็เป็นสิทธิที่สามารถทำได้ ส่วนที่ร้องไปยังกมธ.แล้ว จะรับเรื่องหรือไม่ ต้องไปถามกมธ.แต่เมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว มีผลผูกมัดทุกองค์กร ต้องตอบว่าจบ เราเป็นผู้ต้องหา เป็นจำเลย จะบอกว่ายกฟ้องแล้วไม่จบ ก็คงเป็นจำเลยที่แปลก ถ้าโจทก์ร้องว่าผิด แต่ศาลบอกยกฟ้องไม่ผิด โจทก์บอกไม่จบ ก็อุทธรณ์ฎีกาได้ แต่บังเอิญว่าคดีนี้ไม่มีอุทธรณ์ฎีกานายวิษณุอธิบายเพิ่มเติมว่า หากไปอ่านคำวินิจฉัยฉบับเต็มของศาลรัฐธรรมนูญ จะพบว่าเรื่องนี้คำตอบชัดเจน เพราะเริ่มต้นร้องว่าผิดรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา หนึ่งแปดสี่ วงเล็บสาม ที่ระบุว่าไม่ให้รับเงินหรือสิทธิใดๆ จากหน่วยงานของรัฐเป็นกรณีพิเศษ เว้นแต่จะเป็นการรับ ซึ่งหน่วยงานนั้นได้ปฏิบัติต่อบุคคลทั่วไปในธุรกิจงานปกติดังนั้น ถ้าเริ่มต้นด้วยการรับอะไรที่ไม่พิเศษก็รับได้ และที่รับได้ และเมื่อมีการออกระเบียบให้สามารถทำได้ จึงไม่ใช่กรณีพิเศษ เช่น ทำไมนายกไปอยู่บ้านพิษณุโลกได้ ก็ถือเป็นการรับสิทธิประโยชน์จากส่วนราชการไม่ใช่หรือ คำตอบก็คือใช่ ใครที่เป็นนายกก็อยู่ได้ทุกคน การเข้าอยู่บ้านพักหลวงของพลเอกประยุทธ์ก็เป็นเช่นเดียวกัน แต่หากอ้างว่าเป็นนายกอยู่บ้านพิษณุโลกได้ แต่อยู่บ้านพักทหารไม่ได้ เพราะนายกคนอื่นไม่มีสิทธิอยู่บ้านพักทหาร แต่ระเบียบกองทัพบกให้สิทธิอดีตผบ.ทบ.ที่ทำคุณประโยชน์ได้พักอาศัย ก็เหมือนกับการที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรี เป็นอดีตผบ.ทบ.อยู่บ้านพักสี่เสาเทเวศได้ และอดีตผบ.ทบ.หลายคนอยู่บ้านพักเกษโกมลได้นายวิษณุกล่าว ล่าสุดธีรชัยอัดวิษณุตีความกฎหมายคลาดเคลื่อนย้ำระเบียบกองทัพบกไม่มีทางสูงกว่ารัฐธรรมนูญเตือนวันนี้มีอำนาจชี้นิ้วตามใจวันหน้าต้องถูกชำระรับผิดชอบการกระทำตัวเองด้วย นายธีรชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือว่าคดีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่บ้านพักหลวงจบแล้วโดยศาลรัฐธรรมนูญมีการยกระเบียบกองทัพบกมาเป็นเหตุผลในการพิจารณาด้วยว่าความจริงแล้วระเบียบกองทัพบกฉบับนี้ไม่ได้ประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาหากเรียงตามลำดับชั้นของกฎหมายจากสูงสุดถึงต่ำสุดคือรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงและระเบียบของหน่วยงานต่างๆถ้าเทียบระเบียบของกองทัพบกกับรัฐธรรมนูญก็ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ขั้นหากยกระเบียบกองทัพบกมาเทียบกับรัฐธรรมนูญก็ถือว่ามีความชอบธรรมยากอีกทั้งระเบียบฉบับนี้ไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็มองได้ว่าเป็นระเบียบภายในและเล็กจริงๆดังนั้นความเห็นของนายวิษณุที่อ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาบอกว่าเรื่องจบแล้วน่าจะคลาดเคลื่อนและไม่ได้ให้ความเห็นที่สอดคล้องกับหลักของกฎหมายอย่างแท้จริง ส่วนกรณีที่นายวิษณุยกกรณีพลเอกประยุทธ์เทียบกับการที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีซึ่งเป็นผบ.ทบ.อยู่บ้านพักสี่เสาเทเวศได้นั้นนายธีรชัยกล่าวว่าถือเป็นคนละกรณีกันเพราะพลเอกเปรมเป็นกรณีที่พ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกหรือผบ.ทบ.และอยู่ในฐานะประธานองคมนตรีซึ่งในขณะนั้นไม่ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ระบุว่าห้ามรับประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานราชการและตำแหน่งประธานองคมนตรีก็ไม่สามารถให้คุณหรือโทษได้แต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกและผู้บริหารประเทศการยกตัวอย่างของนายวิษณุจึงคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริง ผู้คนที่อยู่ในอำนาจในตอนนี้สามารถออกความเห็นทางกฎหมายได้หมดเพราะอำนาจอยู่ในมือแต่ประวัติศาสตร์จะบันทึกไว้ทั้งหมดเมื่อวันหนึ่งที่การเมืองเปลี่ยนแปลงอำนาจเปลี่ยนแปลงและคณะรัฐประหารไม่ได้มีอำนาจอยู่ในมือแบบนี้สิ่งเหล่านี้จะถูกเอามาชำระและคนรุ่นหลังก็จะได้เรียนรู้ว่าความเห็นทางกฎหมายหรือการใช้อำนาจทางกฎหมายต่างๆมีความชอบตามแบบหลักสากลหรือชอบตามหลักกฎหมายจริงๆหรือไม่แต่ละคนจึงต้องรับผิดชอบในตัวเอง นายธีรชัยกล่าว เมื่อถามว่าในระเบียบกองทัพบกยกอำนาจการตัดสินใจให้กับผบ.ทบ.ว่าจะให้บุคคลใดอยู่บ้านพักหลวงนายธีรชัยกล่าวว่าหากสภาผู้แทนราษฎรทำแบบที่ผบ.ทบ.ทำบ้างคือสร้างบ้านพักให้ประธานสภาและรองสภาทุกคนอยู่ต่อหลังจากพ้นจากตำแหน่งหรือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขทำบ้างประเทศชาติจะไปได้หรือไม่การใช้อำนาจของคนคนเดียวตัดสินใจออกคำสั่งและถือว่าเป็นสิ่งที่ชอบถือว่าผิดหลักการอย่างไรก็ตามตนไม่ได้มีอำนาจชี้ขาดก็เคารพคำตัดสินของศาล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ